ครับก้าวสวัสดีอโหลโจโจวันนี้เดี๋ยวผมมาเล่น PUBG นะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่เล่น PUBG เลยเอาจริง อันนี้ก็เป็นเกมแรกที่ผมเล่นเนาะ ก็คือเพิ่งโหลด PUBG มาเนาะ ผมเป็นคนที่ไม่เคยเล่น PUBG มาก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปเล่นในโหมดใหญ่ดูแล้วกันนะครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์ไม่มีปัญหาขนาดนี้เซิร์ฟเวอร์คุณมีปัญหา โอเค กดไปละ เน็ตกูช้าขนาดนี้เลยเหรอให้ตายสิอุลาบ่ล่ะกดสิครับ โอ้ย กว่าจะจับคู่ให้ได้ ปัญหาเน็ตนี่มันแก้ไม่หายจริงเลยเนาะ เป็นกันทั้งโลก โอเค มุสต่อล่อเราพอไปบวกแล้ว มาเลย ไม่เคยเล่นแต่เราก็จะลองเล่นดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนๆหรือเปล่า เกมนี้ผมบอกเลยตาหนึ่งน่าจะจบค่อนข้างนานนะทุกคน แล้วก็มีคนซีซั่นแบบว่า โอ้98 97 100 เหมือน season pass ในเกม Free Fire ไหมฮะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ลงไหนดีวะโหภาพยังสวยฮะทุกคน ผมปรับกราฟิกแบบว่าก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็พอดูได้นะครับ ผมชอบโปร่งใสว่ะทุกคน อ่ะ โปร่งใสแล้วกันเนาะ จะได้ดูสบายตาขึ้น ขออนุญาตโดดนะครับ โดดตรงไหนดี ลงตรงเมืองนี้แล้วกัน คือตาที่เร็ว <laughs> ตายอย่างเร็วอะมาดูกันฮะ เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า คงไม่ได้หรอก เพราะว่าเกมนี้ก็บอทก็เยอะอยู่นะ เอาเป็นว่าเรามาเล่นกันแล้วกันนะฮะ เล่นขำๆแล้วกันนะครับ มีบ้านสองหลังตรงนี้ ขออนุญาตฟาร์มของหน่อยนะครับอะชึบมาแล้วโว้ย ขออนุญาตเข้าบ้านนะฮะ โอเค มียา กระเป๋าสองอย่างนั้นเลย โอ้ ระบบเก็บของอัตโนมัติ ดีจริงๆ มันก็เซนมาเลย ภาพมันหน่วงๆหรือผมอัดคลิปเลยหน่วง น่าจะใช่นะทุกคน น่าจะเกี่ยวที่ผมอัดคลิปมันเลยหน่วง หน่วงจัดๆ เก็บไปของ ไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือ ไอเทมอะไรอ่ะ ไม่เคยใส่ ไม่เคย เอาเป็นว่าอยากรู้อยากเห็นไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะ คนที่เพิ่งมาเล่นนะ คือไม่รู้อะไรหรอก คืออยากรู้ว่า ขออนุญาตฟาร์มของนะครับ เจ้าของบ้านไม่มีใครสักคน มีระบบถือมีดด้วยไป ปีนหน้าต่าง อะชึบ นี่กระโดดเข้าหน้าต่าง ตามจริงกระจกมันไม่น่าจะบางขนาดนี้นะ โอ้เกาะสองขอบคุณครับ เรื่องฟาร์มของต้องเป็นเราก่อน ฟาร์มแล้วก็ไปตายแบบเนี้ย <laughs> มีชั้นสองนี่หว่า โอ้ย วิธีการเดินยังกุกกุกขาขาอยู่นะ ผมขออนุญาตตั้งค่าการควบคุมก่อนนะครับทุกคน เดดโซนเว้ย โอ้ย โดนข้างหลัง มึงไม่ยิง auto เหรอครับ โอเค ตั้งค่าเป็นยิง auto สิ โอ้โห ยิงทีละนัด ต้องมานั่งคลิกเอา เกือบตายนะฮะ อย่ามาได้สูกูจะไอ ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวโซนไปแล้ว วิธีการเดินมันแปลกๆอ่ะทุกคน <laughs> เดินอย่างเมาเลย โอ้โห มีใครอยู่ไหมครับ มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน อยู่คนเดียววังเวงจัดๆ เหมือนจะมี คลัง เฮ้ย อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย ใช้ อ๋อ จักรยานเหรอ อ๋อ ครับ อ๋อ อยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยวะ <laughs> ตรงนี้มัน โอ้ย ปืนลั่น ปืนลั่น <laughs> ขอโทษครับ ผมปืนลั่น อ๋อ คือซื้อของแต่งปืนเลยแบบนี้ เอาจริงผมก็ยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่หรอกว่ามันควรซื้ออะไรนะ เหมือนคนจะมา หยุดครับ หยุด หยุด เรียบร้อย แตก โนสโคป จะโนหรือไม่โนผมไม่รู้ เฮ้ย มีขวดน้ำ กินน้ำก่อนแล้วกันจะได้วิ่งเร็วๆ ไปฮะ ฟาร์มของต่อ มันน่าจะเกี่ยวที่ของแต่งนะ ถ้าแบบของแต่งปืนเยอะๆแบบนี้ก็ จะแรงขึ้นเนาะ มีกล่องนี่เปิดได้ใช่ไหมอ๋อ โอ้โห ของในบ้านเพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีกล่องแบบนี้ด้วย เอาตามจริงที่ผมเห็นมาเยอะอยู่นะ แต่ไม่ได้เก็บสักอันเลย ไปได้เวลาสำรวจ เดินออกจากบ้านฮะ ขออนุญาต ไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วเด้อ ทิ้งรถไว้แหละจักรยาน เฮ้ย airdrop โคตรไกล ทำไมผมรู้สึกว่าภาพเกมมันดูแบบว่า มัวมัวจัง <laughs> นะทุกคน มันโคตรมัวเลยเว้ย หรือหมอกลงวะ <laughs> น่าจะใช่ map มันน่าจะมีหมอก ว่าซื้อของ เหมือนในเกม Free Fire <laughs> เป็นอะไรกับ Free Fire วะเนี่ย เอ้ย เจอคน หยุด เดี๋ยวขยับ ถ้าไม่อยากตาย เดี๋ยวเข้ามา เรียบร้อย มันคนหรือบอทวะเนี่ย ตายง่ายจังวะ นี่ไง เราได้รถซิ่งแล้ว มาเลย ขึ้น เรียบร้อย ไล่ airdrop ฮะ กูจะไปไล่ airdrop airdrop ตกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ดูไม่ได้ซะด้วย airdrop ตกไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีคนขี่รถ รถคว่ำเลยเว้ย ยิงไปก่อน ขู่ไปก่อนนัดแรก เฮ้ยมันขี่รถหนี โอ้จบแล้ว ใจเย็นครับ ใจเย็น ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน อุ้ย โอ้โห โคตรหล่อ เรียบร้อย นี่ครับ ถือว่าต้องไปฝึกเล่นยาวๆ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ See you again ตุย ตุยไปที่เรียบร้อย ไปแล้วครับผม บ๊ายบายฮะ 5-4